โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม HUGOslot นะ ก็ตอนนี้เรามาเจอกับเกม Caishen Win เจอกับแปนอนในค่าย PG นะ จัดทุนมาที่ 5,000 รับชมรับฟังเพื่อเข้ามาเท่านั้นนะไม่แนะนำ ให้ทำตามกันเด็ดขาด มาทุน 5,000 ครับคุณผู้ชมก็ ผมขอจัดซื้อเลยแล้วกันนะ ไป ไม้ละ 3,000 ครับ ลุย ขอเล่นตันเลยได้ไหม ใส่ตันใส่สุดเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมเอาแปะ ไม่รู้จะมีดีหรือเปล่านะครับ โอเคสวยเปิ้ล ไปครับ ก็ ช่อง ถ้าพูดถึงช่องนะคุณผู้ชมช่องหลัก เพิ่งโดนไปเมื่อวานเลยนะครับ อันนี้เพิ่งสร้างมาใหม่เลยนะคุณผู้ชม ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะช่องหลักคือโดน โอ้โหอยู่ด้วยกันมาตั้งนานครับ ตั้งกี่ปี สุดท้ายโดนนะครับคุณผู้ชมไปไม่รอดนะ สร้างมาใหม่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ ก็ใครที่ผ่านมาคนเดิมคนใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคสวย ช่องนี้ก็ได้จะอยู่ยาวๆได้ เหมือนเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับคุณผู้ชม พูดแล้วก็เสียดายเสียใจด้วยครับนะ ผู้ติดตามกว่าจะขึ้น 10,000 ได้ไม่ใช่จะใช้เวลากันนิดๆนะครับคุณผู้ชม หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนจำผมได้หรือเปล่าโอ้โห จะใส่ตันเป็นไงล่ะ สุดท้ายไม่รอด โอเค ไปอีกที สวยครับ ไป ขอดีๆไม่หน่วงอะไม่หน่วงอะดีสุดโอเคสวย ไปครับ สวยมา โอเคเยี่ยม ไป3ทีได้ไหมแต่ข้างล่างดูเหมือนจะง่ายหรือเปล่า เอาข้างบนเนี่ยแหละ สวย มา ขอให้ได้ขอให้โดนขอแบบเน้นๆอย่าดำนะ สวยนั่นแหละ โอ้โหรอดว่ะรอบนี้ครับ ตั้งใจมาตัดแล้วแปะนอนให้เลยสวยเลยครับแบบนี้โอ้โห 4,400 10แถวแรก แล้วคิว มาเยอะอะไรขนาดนั้นไม่เป็นไรยังมีโอกาสครับคุณผู้ชมขอลั่นๆนะแปะนอนอีกสักทีไป นอนอีกสักทีไป สวยๆเนี่ยต้อนรับช่องใหม่หน่อย โอเค10แถวแรก มาหน่อย มาแต่เปิดแรกแปะนอนเลยเว้ยคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแปะนอนอย่างไว สปีนยังเหลืออีกเยอะแปะ ยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาสที่จะนอนอีกสักทีหนึ่งนะ คงไม่ว่าวหมดละมั้ง10กว่าหมุนเนี่ย โอเคสวยครับ สวยครับ เคแถว2ไม่มาซะงั้น ภาพรวมตอนนี้คือดูดีมากครับจากที่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับดีนะที่หมุนรอด เบ็ดนี้หมุนรอดนะครับคุณผู้ชมแล้วแถมดีไปด้วย เอาไปอีก 4,400 สวยแล้วไง แบบนี้ อยากให้แปะนอนอีกสักที มาได้มานะแปะ แต่ทีนึงก็ลั่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อ้าวโอเค ไม่รู้ว่าถ้าผมจัดกิจกรรมจะมีคนมาเล่นไหม <laughs> คุณผู้ชม คือช่องผมมีคือช่องเพิ่งสร้างอย่างเงี้ยมันไม่มีผู้ติดตามอ่ะ แต่ต้อง น่าจะต้องคิดดูก่อนนะครับผมโอ้โหแต่แปะ มาดีจัดเลยเว้ยวันนี้ คือมันเพิ่งสร้างมาใช่ไหมคุณผู้ชมครับแล้วผู้ติดตามมัน ยังไม่มีผู้ติดตามเยอะคุณผู้ชมถ้างั้นผมคิดว่าน่าจะ รอสัก ได้ผู้ติดตามสัก100คนเดี๋ยว EP แรกมาแน่นอนครับสำหรับช่องใหม่นะครับคุณผู้ชมนะ ช่องเก่าคือโดน ไม่น่าโดนเลยวะคุณผู้ชม อ้าว ต้องอาศัยจังหวะที่ YouTube ดันช่องด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้ว่าผมลงคลิปนี้คลิปแรกไป YouTube จะดันให้ผมหรือเปล่าด้วยนะ แต่ก็ภาวนาให้ดันแล้วกันครับคุณผู้ชม YouTube อย่าทำร้ายกันเลย นะ ช่องใหม่ๆแบบนี้ดันให้ดีๆ โอเคคุณผู้ชมครับ จบไป2เท่าตัว ขออนุญาตเพ่นแล้วกันครับคุณผู้ชมเอาแปะ แม่นอนทีเดียว นอนทีเดียวจบเลยครับคุณผู้ชม ไปโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ถือว่ามาทักทายนะครับคุณผู้ชมนะ <laughs> ช่องใหม่นะครับก็ คนใหม่คนเก่าใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวถ้าครบ100ผู้ติดตามเมื่อไหร่ มีกิจกรรมจัดให้แน่นอนครับคุณผู้ชมนะ แต่ตอนนี้ หาผู้ติดตามใหม่ก่อนนะครับคุณผู้ชมทั้งเก่าทั้งใหม่ ฝากมากดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมไปขอตัวแยกย้ายกันไว้เท่านี้เลยแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจอกันบาย